เป็นนักดนตรีมวยวัด ทางลัดสู่นักดนตรีมืออาชีพทำอย่างไรสำหรับคลิปนี้ผมมีคำตอบมาให้เพื่อนๆทุกคนในเพจครับผมพร้อมแล้ว เราไปดูกันครับ สองอย่างที่จำเป็นจะต้องรู้ถ้าเราอยากจะเป็นนักดนตรีอาชีพนะครับซึ่งเราเป็นนักดนตรีมวยวัดนะครับพูดง่ายๆก็คือไม่ได้เป็นนักดนตรีที่เรียนมาจากสถาบันโรงเรียนการสอนดนตรีนะครับเพราะนั้นเราเรียนรู้ด้วยตัวของเราเองนะครับ ทางลัดเรามาฝากก็คือสำหรับผมแล้วจากประสบการณ์นะครับที่ผมเริ่มเล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับมันเริ่มมาจากความชอบก่อนใช่ไหม ความชอบแล้วก็เรามีใจรักในสิ่งที่นี้เป็นตัวตั้งต้นเป็นจิตตั้งต้นให้เราก่อนนะครับถ้าเราไม่มีตรงนี้ <laughs> เราก็จะเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับไม่ว่าเราจะแค่ เอาไปเล่นเพื่อความสนุกสนุกหรือว่าผ่อนคลายเราต้องมีความชอบใจรัก เป็นตัวตั้งตัวตีมาก่อนนะครับทีนี้ ตอนที่ผมฝึกผมจะเลือกเอาเพลงที่มันดูแล้วง่ายๆก่อนนะดูแล้วผมพอจะเล่นได้แล้วก็ฝึกไปค่อยๆฝึกไปเพราะว่าจะเอาเพลงที่เราชอบจริงๆมาเล่นเลยมันก็เล่นไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีพื้นฐานใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เพราะเพลงที่เราชอบนั่นแหละที่ชักนำให้เราต้องการที่จะเล่นกีตาร์เพื่อที่ร้องเพลงนั้นให้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกเพลงง่ายๆก่อนใช่ไหมทีนี้พอเราเล่นไปเราเลือกเพลงมาเราก็ฝึกร้องไปฝึกเล่นคอร์ดไปนะครับอันนี้ผมพูดคร่าวๆก่อนนะครับ ทีนี้พอเราเริ่มได้ใช่ไหมเราก็เริ่มจะรู้แล้วว่าเนี่ย เราจะเป็นนักดนตรีมืออาชีพหรือว่าเราแค่เล่นเพื่อตอบสนองอารมณ์ของเราผ่อนคลายในยามว่างอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคทีนี้ข้อที่2นะหลังจากที่เราได้เพลงง่ายๆมาฝึกจนเราเริ่มมีพื้นฐานแล้วใช่ไหมทีนี้ถ้าเราฝึกหลายๆเพลงเราก็ได้พื้นฐานมากขึ้นพอเราเริ่มได้เราก็รู้แล้วว่าความยากง่ายมันเริ่มที่จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่2ก็คือถ้าเราได้หมดทุกเทคนิคใช่ไหมในเรื่องเทคนิคที่จำเป็น อย่างที่2ทางลัดที่เราจะก้าวไปสู่นักดนตรีอาชีพที่เราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีเพลงไปเล่นแล้วเราต้องรู้ด้วยว่ากลุ่มเพลงที่เราเลือกมาเล่นเนี่ย มันโดนใจให้กลุ่มลูกค้าในร้านหรือว่าในสถานบันเทิงที่เรากำลังทำงานอยู่นะที่เราให้บริการนะ มันโดนใจเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆเลยนะครับผมเอาทางลัดมาให้ดู เราเลือกเพลงจากศิลปินที่ดังๆเป็นเพลงที่ตลาดในประเทศเราบ้านเรายอมรับในสมัยไหนก็แล้วแต่ซึ่งเป็นเพลงที่เขานิยมนะเพราะฉะนั้นในศิลปินหนึ่งเนี่ยจะมี เพลงที่โดดเด่นอยู่แค่ประมาณ 2-3 เพลงหรือไม่ก็2เพลงสำหรับศิลปินบ้านเราใช่ไหม สมมติว่าเราเลือกขึ้นมาศิลปินหนึ่งเราเอาเพลงเข้ามา2เพลงนะทีนี้ที่ดังๆกันกี่คนเพลงกี่แนวอย่างเงี้ยแต่ละแนวเราต้องเล่นแนวที่หลากหลายแล้วเราจะทำให้เราเก่งเรื่องทักษะดนตรีจากเพลงที่หลากหลายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกมา2เพลงเนี่ยเราก็ได้แล้วใช่ไหมถ้า10ศิลปินเราก็ได้มา10เพลงแล้วนอกจากว่าศิลปินบางคนเพลงเขาดังจริงๆนะครับเพลงเขา โดนใจผู้คนมากมายอันนั้นเราไปแกะเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเป็นเกร็ดความรู้สั้นๆจากประสบการณ์ที่ผมเก็บเกี่ยวมานะครับและก็เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆก็ ลองเอาไปใช้งานดูเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ถ้าไม่โดนใจไงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่ลืมไปซะ <laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ